ซอล โด สองลูก เร ลา หก เร สาม มี สี่ ฟา ซอล ซอล หก ลา เจ็ด ฟา ที สุดท้าย โด ลงต่ำลูก ลงต่ำ ซอล ห้าลูก ห้า ห้าซ้ายขวาลูก ซอล ตัวนี้ลูก ตัวนี้ ซอลลูก ซอล ตัวนี้โป้งลูก โป้ง ซอล ซอล ตัวนี้ลูก ตัวนี้โป้งนะ ซอลก่อนลูก ซอล โดลูก โด โด ประมาณนี้